สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้ยพาออกบ้านแล้วค่ะ นั่งรถไฟไปนะคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go วันนี้อากาศดีค่ะ มีแสงแดดค่ะ แต่ก็เย็นค่ะ ด้านหลังพิพิธภัณฑ์ของเดอะลูฟร์ค่ะ หรือโมนาลิซาค่ะ ปารีสนี่สวยงามจริงๆค่ะ เจอนี่ชอบมากๆค่ะ แม่น้ำเซนปารีสค่ะ นี่ค่ะ สะพานแห่งรักนะคะ แต่ก่อนนะคะ ที่เขายังไม่รื้อนะคะ ตรงนี้เป็นกุญแจหมดเลยค่ะ ที่คล้องกุญแจค่ะ นี่เขารื้อประมาณ 2015 ค่ะ ถ้าจะจำไม่ผิดนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะค่ะ ไม่ว่าเทศกาลไหนๆค่ะ ทุกคนที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะคล้องกุญแจกันค่ะ นี่ค่ะ สะพานแห่งรักค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ แม่น้ำแซนค่ะ ข้างหลังเดอะลูฟร์ค่ะ ที่เพื่อนละลูฟค่ะ วันนี้ค่ะ 4 องศาค่ะ อากาศดีค่ะ นี่ค่ะ สะพานแห่งรักค่ะ ปิดฉากไปแล้วค่ะ แต่ก่อนนะคะ ก็จะมีที่คล้องกุญแจที่นี่ค่ะ นี่เขาเปลี่ยนเป็นกระจกค่ะ เพราะกลัวถล่มค่ะ คล้องกุญแจกันยาวเลยค่ะ คนก็จะมาเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะ สะพานแห่งรักที่คล้องกุญแจค่ะ นี่ค่ะ ยังเหลือค่ะ ที่เสาก็ยังคล้องค่ะ เอา ที่เสาไฟนะคะ เขาบอกไม่ให้คล้องแล้วค่ะ ที่น้ำเชี่ยวค่ะ มี music ฟังเลยค่ะ
ใต้สะพานก็มีค่ะ สุดยอดค่ะ แจ่มเลยค่ะ ลงสะพานแล้วข้ามถนนมาค่ะ ตรงนี้เจ้ยไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าชื่ออะไรค่ะ สวยมากๆค่ะ
จักรยานก็มาค่ะ ไปที่ไหนทั่วปารีสนะคะ ก็จะมีแคปค่ะ ขายดีมากๆค่ะ กองทัพต้องเติมด้วยน้ำตาลค่ะ นี่ค่ะ กาแฟร้อนๆนะคะ crème brûlée ค่ะหรือพุดดิ้งค่ะ อร่อยอร่อยกับเจ้ยค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ข้ามแม่น้ำแซนค่ะ เดินย่อยค่ะ เจอมาอีกสะพานหนึ่งค่ะ
รถกระไดจักสิบึ้นหยังน้อ ที่นี่เขาจะนั่งรับแสงอาทิตย์ค่ะ สบายชิลๆที่นี่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ นะคะ หอไอเฟลค่ะ ได้พาเดินเที่ยวจุกๆเลยค่ะ เต็มๆค่ะ วันนี้เต็มที่ค่ะ เดินออกกำลังกายค่ะที่ปารีสค่ะ เรือนักท่องเที่ยวค่ะ พาชมรอบแม่น้ำแซนค่ะ
ขากลับสบายค่ะ กลับบ้านกับคุณสาค่ะป้าป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมและติดตามค่ะ บ๊ายบายค่ะ